แฮกเกอร์ตี้บอกว่าจะเป็นคนที่สามารถล้มนาบิลได้ ไปดูกันค่ะว่านาบิลเนี่ยมีความคิดเห็นตรงนี้อย่างไร แฮกเกอร์ตี้บอกว่าแฮกเกอร์ตี้จะเป็นคนที่หยุดน้อง น้องมีความคิดเห็นตรงนั้นอย่างไรคะ
ก็ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ แต่ว่ายากหน่อยครับยากหน่อย
ถ้าน้องนาบิลเลือกได้ระหว่างเจอในคิกบ็อกซิ่งกับมวยไทยน้องอยากเจอกติกาไหนมากกว่า
อะไรก็ได้ครับ
อะไรก็ได้
ได้หมดอะไรได้หมดแล้วแต่พี่เขาแล้ว
แล้วก็ แล้วแต่
แล้วแต่ทางแฮกเกอร์ตี้ครับถ้าอยากต่อยคิกบ็อกซิ่งก็ผมยินดีครับเข้าทางผมด้วยครับผมอยากต่อยคิกบ็อกซิ่งครับ
อ๋อ ค่ะ อยากเห็นฟอร์มของนาบิลในคิกบ็อกซิ่งใน ONE Championship ด้วย
แต่ถ้าเกิดว่าทาง ONE Championship จัดมวยไทยก็ต่อยมวยไทยก็ได้ครับ
อ๋อก็ไม่แปลกใจหรอกค่ะ
ไม่มีปัญหา
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนาบิลเนี่ยเป็นคนที่ยากที่จะหยุดจริงๆค่ะ และแฮกเกอร์ตี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักมวยที่นาบิลยังไม่ได้ปะทะด้วยค่ะ ตอนนี้ในรุ่นแบนตัมเวทนะคะ นาบิลเจอมาแทบจะหมดแล้วทุกคนที่อยู่ใน ranking ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์เล็ก ไม่ว่าจะเป็นนิโคคาริโลที่ตอนนี้ขยับขึ้นไปในรุ่นเฟเธอร์เวทแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฟิลิเป้โลโบ และคนสุดท้ายคือใครนะ และคนสุดท้ายนะคะทุกคนก็คือแรมโบ้เล็กค่ะ และแรมโบ้เล็กเนี่ยก็เพิ่งจะได้เข้ามาอยู่ใน top 5 นะคะ เพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยนาบิลกับแรมโบ้เนี่ยก็น่าจะยากที่จะได้เจอกันค่ะ แต่คู่หนึ่งที่น่าจะได้เจอกันแน่นอนก็คือนาบิลปะทะแฮกเกอร์ตี้ค่ะ และที่น่าสนใจไปกว่านี้นะคะ ทุกคนก็คือแฮกเกอร์ตี้เนี่ยเป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งในรุ่นแบนตัมเวทใช่ไหมคะ ส่วนนาบิลเองก็เป็นแชมป์เฉพาะกาลในมวยไทย คู่นี้เนี่ยถ้าเจอกันจะเจอกติกาไหนดีนี่คือคำถามของใครหลายๆคนค่ะ แต่นาบิลนะคะบอกว่าเจอกติกาไหนก็ได้แล้วแต่แฮกเกอร์ตี้เลยจะมวยไทยก็ได้เจอคิกบ็อกซิ่งก็ได้ กติกาไหนผมก็ยินดีที่จะเจอเสมอ แต่ส่วนตัวแอดนะคะอยากเห็นกติกาคิกบ็อกซิ่งค่ะ เพราะว่าอยากเห็นฟอร์มการชกของนาบิลในกติกาคิกบ็อกซิ่งค่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวแอดจะพาไปส่องคอมเมนต์แฟนมวยนะคะว่ายังไงกันบ้าง ถ้าหากแฮกเกอร์ตี้กับนาบิลจะต้องเจอกัน คอมเมนต์แรกนะคะ ทุกคนบอกว่าแฮกเกอร์ตี้หยุดนาบิลไม่ได้หรอกถ้าไม่ใช่รถถัง คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่านาบิลต่อให้ใช้มือเท้าข้างเดียวนะนาบิลยังชนะเลย คอมเมนต์ต่อมานะก็บอกว่าไม่น่าครบยกแย่แน่ตี้ คอมเมนต์ต่อมานะก็บอกว่านักมวยค่าตัว 10 ล้านคนต่อไปนาบิลอันนาน คอมเมนต์ต่อมานะก็บอกว่าไม่ได้เห็นยก 3 หวานเจี๊ยบ คอมเมนต์ต่อมานะก็บอกว่าใครเจอนาบิลช่วงนี้ก็โดนน็อกหมดทุกคน แย่ๆก็แค่แพ้คะแนน คอมเมนต์ต่อมานะก็บอกว่าคู่ต่อสู้ที่น่าจะต่อกรกับนาบิลได้ชั่วโมงนี้ก็น่าจะมีแต่แฮกเกอร์ตี้นี่แหละ ถ้าจริงก็ตามที่บัวขาวได้พูดไว้เป๊ะๆ คอมเมนต์ต่อมานะก็บอกว่าสมมุติว่าแฮกชิงแชมป์ได้ไปแล้วให้เล็กไปชิงกลับมาอีกก็น่าสนุกนะ คอมเมนต์ต่อมานะคะทุกคนบอกว่า ความเป็นมวยไม่ได้ต่างกันมากเสียเปรียบแค่ช่วงชกแฮกเกอร์ตี้เครื่องหมายการค้าคือหมัดและหมัดหนักมาก มีสเต็ปเข้าเร็วออกเร็ว นาบิลโดนมีสิทธิ์หล่นเหมือนกัน คู่นี้ผมมองว่า 50-50 ถ้าเจอกันน่าจะสนุกมากๆ คอมเมนต์ต่อมานะเขาบอกว่านาบิลชนะน็อกหวานเจี๊ยบ คอมเมนต์ต่อมานะเขาบอกว่าจริงๆ เปลี่ยนคู่ชิงแชมป์จากซุปเปอร์เล็กเป็นนายพลก็ได้นะ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าสู้นาบิลไม่ได้มวยคนละชั้นขนาดซุปเปอร์เล็กที่ว่าจริงๆ ยังเกือบจะเอาตัวไม่รอดเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแฮกเดือดร้อนแล้ว คอมเมนต์สุดท้ายนะคะบอกว่าถ้าคิกบ็อกซิ่งเสร็จแฮกคอมเมนต์ก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนทุกคนคิดว่าถ้านาบิลเจอแฮกเกอร์ตี้เนี่ยควรเจอในกติกาไหนคะแต่สำหรับแอนนะเจอกติกาไหนก็ได้สนุกแน่นอนค่ะ และอย่างที่มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าถ้าเจอกันคิกบ็อกซิ่งเนี่ย 50-50 แอดก็มองว่าถ้าเจอกันคิกบ็อกซิ่งเนี่ย 50-50 เพราะว่าในคิกบ็อกซิ่งเนี่ยมันไม่สามารถใช้ศอกใช้เข่าได้ใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นอาวุธที่นาบิลใช้บ่อยมาก แต่อาวุธหลักๆที่ใช้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยแอดว่านาบิลก็ถนัดมากเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมัดหรือว่าการเตะแค่หมัดแยบของนาบิลเนี่ยคู่ต่อสู้ก็เข้าไม่ถึงนาบิลแล้วค่ะทุกคน แต่แฮกเกอร์ตี้เองเนี่ยก็หมัดดีมากหมัดคมและก็เร็วอีกต่างหาก ยังไงก็มารอดูกันค่ะว่าถ้าคู่นี้เจอกันเนี่ยจะเจอกันในกติกาไหนจะเจอกันในคิกบ็อกซิ่งหรือว่าในมวยไทย แล้วทุกๆคนล่ะคะ อยากให้สองคนนี้เนี่ยเจอกันในกติกาไหน แล้วถ้าเจอกันในแต่ละกติกาทุกคนคิดว่าในกติกาคิกบ็อกซิ่งใครจะชนะ ในกติกามวยไทยใครจะชนะ คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ